ทีมข่าวประเด็นเด่นนะคะ ลงพื้นที่มาที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ อยู่กันที่บริษัทยูโรเบสเทคโนโลยีจำกัดนะคะ ซึ่งบริษัทนี้นะคะเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องจักรกลที่ได้คุณภาพ ตรงตามมาตรฐานสากล และที่สำคัญส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะ นายสามารถ นายสาธิต และนายสาธรเตรียมชัยศรี3กรรมการบริหารบริษัทยูโรเบสเทคโนโลยีจำกัดกล่าวว่า บริษัททำธุรกิจผลิตเครื่องจักรมานานกว่า 30 ปี ซึ่งเป็นเครื่องจักรประเภทแปรรูปอาหาร สมุนไพร ยา และเคมีภัณฑ์ให้เป็นผง อีกทั้งมีเครื่องสกัด เครื่องระเหยพ่น ซึ่งบริษัทคิดค้นวิจัยนวัตกรรม และเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในการผลิตเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้า โดยแบ่งพื้นที่การผลิต 2 พื้นที่ ด้านนอกเป็นโชว์รูมเครื่องจักร ด้านในเป็นโซนรับจ้างการผลิต จุดเด่นของเครื่องจักรคือเป็นเครื่องจักรที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล มีการส่งออกต่างประเทศ และได้รับรางวัลหลายรางวัลที่การันตีคุณภาพของเครื่องจักร ที่ปัจจุบันนี้รับผลิตให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่ขึ้นชื่อหลายแห่ง บริษัทของเรานี่ผลิตเครื่องจักรกลที่ได้มาตรฐานทันสมัยนะคะ มีเครื่องจักรกลประเภทไหนบ้างคะ
อ๋อของเรานะครับทำเครื่องจักรเกี่ยวกับการแปรรูปอาหารสมุนไพรนะครับอย่างแปรรูป น้ำสมุนไพรให้กลายเป็นผงอย่างเช่นผงเห็ดหลินจือนะครับผงขมิ้นชันผงน้ำผลไม้หรือว่าผงสมุนไพรต่างๆแบบนี้นะครับ
จากการผลิตของเรานะคะ เรามีการนำเทคโนโลยีหรือว่านำนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยในการผลิตเครื่องจักรกลของเราไหมคะ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีสิทธิบัตรนะครับอยู่3เครื่องด้วยกันนะครับแล้วก็มีกำลังยื่นจดสิทธิบัตรอยู่อีก4รายการนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยี ที่เราพัฒนาขึ้นมาเองนะครับโดยการคิดค้นวิจัยแล้วก็ทดสอบจาก สินค้าจริงของลูกค้านะครับ แล้วก็เรานำโจทย์ของลูกค้าเนี่ย เอามาพัฒนาเครื่องเพื่อตอบโจทย์ อย่างเช่นการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องจักรให้ได้ ประสิทธิผลที่เยอะนะครับประสิทธิภาพแล้วก็เรื่องความเร็วนะครับจะได้ลดพลังงานในการใช้ในเครื่องจักรนะครับก็จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้ครับ
จุดเด่นของเครื่องจักรกลของเราที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะ
ถ้าลูกค้าที่จะมาซื้อเครื่องกับบริษัทเรานะครับ เราจะให้ลูกค้าเนี่ยนำตัวอย่างที่ลูกค้าจะทำจริงนะครับ มาที่บริษัทของเราก่อน และเราก็จะทำการทดลองใช้กับ เอา product ของลูกค้ามาใช้กับเครื่องของเราจริง ๆ และพอ ลูกค้าได้ผลผลิตออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ ลูกค้าถึงจะซื้อเครื่องของเราไปนะครับ ซึ่งนั่นทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมีความมั่นใจนะครับที่จะซื้อเครื่องของเราเพราะว่าเครื่องจักรของเราเนี่ยสามารถใช้งานกับลูกค้าได้จริง ๆ ครับผม
นอกจากนี้ทางบริษัทยังมีศูนย์เรียนรู้เทคโนโลยีอบแห้งแบบพ่นฝอย ให้องค์กรและหน่วยงานภาครัฐเอกชน ได้เข้ามาเรียนรู้เพื่อนำไปพัฒนาปรับใช้ในหน่วยงานด้วย